สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษานะคะประจำวันพุธที่ 8 ธันวาคม 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้ร่วมกับคณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐภาคเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินปฐมนิเทศนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพสาขาวิชาช่างอากาศยานประจำปีการศึกษา 2564 นายมณฑลภาคสุวรรณรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.ร่วมมือกับคณะอนุกรรมการร่วมภาครัฐภาคเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาจัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพสาขาช่างอากาศยานเพื่อให้นักศึกษาและครูผู้ควบคุมการฝึกทราบถึงแนวทางการเตรียมตัวก่อนเข้ารับการฝึกประสบการณ์มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระเบียบการปฏิบัติตนในขณะฝึกประสบการณ์อยู่ในสถานประกอบการและทราบถึงกฎระเบียบการใช้ชีวิตร่วมกันในสถานที่พักตลอดจนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติตนร่วมกันในทุกๆรูปแบบ ที่จะส่งผลให้การปฏิบัติงานนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันภายใต้มาตรฐานอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ซึ่งการเข้ารับการฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพในสถานประกอบการถือเป็นภารกิจสำคัญที่นักศึกษาทุกคนจะต้องมีความพร้อมในการเรียนปฏิบัติและการฝึกทักษะตามที่หลักสูตรกำหนดที่มีมาตรฐานระดับโลกกำกับโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนค่ะ ทางด้านนาวาอากาศตรีบัญชาชุนสิทธิ์ประธานคณะกรรมการอนุกรรมการร่วมภาครัฐภาคเอกชนเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษากลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินได้กล่าวว่า กลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินได้ดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ในการกำหนดความต้องการกำลังคนเพื่อนำไปวางแผนการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสูงและเป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการพร้อมทั้งสนับสนุนยกระดับอาชีวศึกษาไทยสู่มาตรฐานสากลโดยผลักดันให้สถานศึกษาในกลุ่มอาชีพอุตสาหกรรมการบินได้รับการรับรองเป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดินจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ซึ่งในปัจจุบันได้รับการรับรองแล้วจำนวน 2 แห่ง คือวิทยาลัยเทคนิคถลาง และวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ เหลืออีก 4 แห่งนะคะอยู่ในช่วงดำเนินการให้ได้รับการรับรองค่ะ ซึ่งการบริหารจัดการและดูแลรักษาสถาบันให้คงมาตรฐานที่เป็นสากล ถือเป็นภารกิจสำคัญและจำเป็นต้องมีการรักษาประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ รวมไปถึงการฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพ ในสถานประกอบการให้กับผู้เรียน ซึ่งจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานที่สำนักงานกพท.กำหนดค่ะ